สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับครูแจ๊กชวนทำ channel นะครับวันนี้ครูแจ็คจะพาไปทำแกงพะแนงหมูนะครับซึ่งวันนี้เราจะตำน้ำพริกเองนะครับแล้วก็ขั้นตอนการทำพะแนงหมูที่เรียบง่ายแล้วก็แสนอร่อยกันในวันนี้ครับเดี๋ยวไปติดตามชมกันเลยครับ เราก็จะมาพบกับส่วนผสมของน้ำพริกแกงพะแนงนะครับซึ่งมีส่วนผสมที่ไม่ยุ่งยากนะครับหาได้ตามบ้านแล้วก็หาได้ตามท้องตลาดทั่วไปนะครับส่วนผสมก็จะมีนะครับ ตะไคร้ซอยนะครับ2ช้อนโต๊ะนะครับ น้ำตาลปี๊บ2ช้อนโต๊ะครับ กะปิ1ช้อนชาครับ พริกไทยเม็ดนะครับ1ช้อนชาครับ ยี่หร่า2ช้อนชาครับ เม็ดผักชีนะครับ1ช้อนโต๊ะครับ เกลือ1ช้อนชาครับ พริกแดง10เม็ดครับ หอมเศษ1/4ถ้วยครับ ข่าซอย2ช้อนโต๊ะครับ ผิวมะกรูด1ช้อนชาครับ แล้วที่ขาดไม่ได้เลยคือของเราเนี่ยจะเป็นนะครับถั่วลิสงคั่วนะครับ เศษ1/4ถ้วยครับ แล้วเราจะมาดูส่วนผสมของที่เราจะใช้ในการทำนะครับก็คือหมูนะครับ250กรัม หัวกะทินะครับ120กรัม หางกะทินะครับ200กรัม น้ำปลา3ช้อนโต๊ะนะครับ และส่วนตกแต่งนะครับก็จะมี ใบมะกรูดซอย พริกแดงซอย แล้วก็ใบโหระพานะครับ ก่อนอื่นนั้นเราก็จะไปทำส่วนผสมของ การตำน้ำพริกกันก่อนนะครับว่ามียังไง
ครับเราก็จะมาทำส่วนของน้ำพริกก่อนนะครับเราก็จะใส่พริกไทยเม็ดลงไปนะครับ ใส่ส่วนของที่เป็นของแห้งก่อนนะครับ เม็ดผักชีนะครับลูกผักชีนะครับแล้วก็ยี่หร่าโขลกครับ เราก็จะโขลกไปนะครับการ โขลกน้ำพริกนะครับอย่าลืมว่า เราจะใช้ผ้าในการรองก้นของครกนะครับเพื่อที่จะไม่ให้ มันดังนะครับแล้วก็ช่วยใน save ในเรื่องของการทำให้ครกนั้นไม่สั่นสะเทือนนะครับ เมื่อเห็นว่าทุกอย่าง ครับเริ่มละเอียดแล้วเราก็จะใส่ส่วนผสมของนะครับ ตะไคร้นะครับ ข่านะครับ ผิวมะกรูดนะครับ กระเทียม นะครับ หอม โขลกครับ ครับเมื่อ เริ่มละเอียดแล้วนะครับเราก็จะใส่พริกที่แช่น้ำนะครับพริกที่แช่น้ำแล้วลงไปนะครับเพื่อที่จะไม่ให้นะครับ พริกนั้นตำง่ายขึ้นนะครับแล้วก็ ความละเอียดของพริกจะดีขึ้นและเนียนขึ้นนะครับ เราก็จะตำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับจนทุกอย่างเป็นเนื้อเดียวกันละเอียดแล้วเราถึงจะมาใส่ถั่วลิสง แล้วก็ของกะปิลงไปปิดท้ายนะครับ พอพริกเริ่มละเอียดแล้วนะครับเราก็จะเริ่มใส่ถั่ว นะครับลิสงลงไปโขลกนะครับถั่วลิสงเราจะใส่ปิดท้ายนะครับ ทำไมต้องใส่สูตรนี้ใส่ถั่วลิสงเพราะว่าเวลาแกงไปแล้วเนี่ยมันจะนัวนะครับแล้วมันจะดูน่ารับประทานมากขึ้นนะครับ ครับก็เสร็จแล้วนะครับกับการโขลกน้ำพริกที่ใช้เวลาค่อนข้างที่จะนานเหมือนกันเพราะว่าเวลาผมสอนเด็กหรือว่าให้เด็กได้ทำเกี่ยวกับเรื่องเครื่องพริกแกงเนี่ยเด็กจะต้องตำให้ละเอียดแล้วก็มีความเป็นไทยนะครับเพราะว่าสมัยก่อนเขาบอกว่าการที่ผู้หญิงตำน้ำพริกละเอียดเนี่ยหมายถึงว่าเป็นผู้หญิงที่ละเอียดละอองแล้วก็เวลาตำที่ ไวเนี่ยก็หมายถึงผู้หญิงที่ขยันในการทำมาหากินนะครับก็ยึดถือปฏิบัติความเป็นไทยมานะครับเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าขั้นตอนการผัด พริกทำการทำแกงพะแนงเนี่ยเป็นยังไงเดี๋ยวมาดูครับ ครับเราก็จะใส่ส่วนผสมของกะทิที่เป็นหัวกะทินะครับลงไปก่อนนะครับ พอเราเขาเรียกว่า ผัดกะทิให้แตกมันก่อนเราถึงจะใส่น้ำพริกลงไปนะครับเพื่อที่จะให้เกิดความหอมนะครับแล้วก็เป็นธรรมชาติของกะทิอยู่แล้วนะครับถ้าเป็นกะทิที่เราเป็นกะทิสดเนี่ยจะแตกมันง่ายกว่ากะทิให้เป็นกะทิกล่องนะครับแต่วันนี้เราใช้กะทิกล่องนะครับก็ การแตกมันอาจจะน้อยกว่า กะทิสดนะครับ เดี๋ยวเราจะผัดไปเรื่อยๆนะครับ ให้ นะครับ ให้กะทิไอ้นี่นะครับ แตกมันก่อนนะครับ พอเห็นว่ากะทิเริ่มแตกมันแล้วนะครับก็จะเห็นว่าการลอยตัวของกะทินั้นจะแตกต่างกว่ากะทิที่เราใช้ครั้งแรกนะครับเดี๋ยวเราจะใส่น้ำพริกลงไปเลยครับ นะครับผัดน้ำพริกให้หอมก่อนนะครับ เราก็จะคนๆนะครับ ให้กะทิกับ น้ำพริกแกงที่เราตำ นะครับจะเห็นนะครับความละเอียดของพริกเนี่ยจะไม่เห็นเป็นเม็ดพริกลอยอยู่อะไรอย่างนี้นะครับเพราะว่าเราจะเน้นความเป็นไทยนะครับ กลิ่นหอมมากนะครับเนี่ยขนาดผัดอยู่ยังหอมนะครับหอมหอมนะฮะ นะครับ พอจะเห็นว่าพอพริกเริ่มหอมนะครับ เริ่มมีกลิ่นหอมนะครับ เริ่มแห้งแล้วนะครับเราก็จะเอาหมูใส่ลงไปนะครับ ใส่หมูลงไปนะครับ หมูเราจะหั่นชิ้นบางๆนะครับ ในการพะแนงนะครับเราจะไม่หั่นชิ้น ใหญ่นะครับ พอเราผัดหมู เริ่มสุกแล้วเราถึงจะใส่หางกะทิลงไปนะครับ ถ้ามันแห้งนะครับเราอาจจะใส่หางกะทิลงไปก่อนเล็กน้อยนะครับเพื่อที่จะไม่ให้ นะครับใส่ลงไปเล็กน้อยนะครับเพื่อไม่ให้ มันแห้งเกินไปนะครับหมูจะได้มีความสุกที่ไวขึ้นนะครับ แต่กี้มันแห้งไปนิดนึงนะครับแต่เราใส่หางกะทิผัดไปก่อน พะแนงนะครับจะเป็นแกงที่เราเน้นเรื่องของ เขาเรียกแกงแห้งนะครับจะไม่แกงแบบน้ำ ทรงเจงนะครับหรือว่าน้ำเยอะอะไรอย่างเงี้ยนะครับจะใส่น้ำคลุกคลิกนะครับ เราจะเห็นได้ว่าหมูเริ่มสุกแล้วนะครับเราก็จะใส่หางกะทิลงไปนะครับเดี๋ยวพักหนึ่งนะครับ หมูเริ่มสุกนะครับเราก็จะใส่หางกะทิลงไปเลยนะครับเทลงไปเลยนะครับ นะครับ เราก็จะคนนิดนึง ช่วงระหว่างเราใส่หางกะทิเราอย่าไปคนเยอะนะครับมันอาจจะคาวได้นะครับแต่ว่าหมูเราสุกแล้วนะครับ ก็จะไม่เกิดการคาวนะครับ พอเริ่มเดือดแล้วนะครับเราก็ใส่เครื่องปรุงลงไปครับ น้ำตาลปี๊บนะครับ พะแนงจะออกหวานๆนะครับเค็มๆนะครับ สักครู่นะครับ สีสวยนะครับ เราจะรอให้มันแตกมันนิดนึงนะครับเพื่อให้มีพริกลอยหน้าสวยๆนะครับ พริกวันนี้ที่เราใช้อาจจะไม่ค่อยแดงนะครับก็อาจจะสีไม่ค่อยสวยเท่าไหร่แต่เดี๋ยว นะครับเราจะมาดูว่าพริกมันจะลอยหน้ามากน้อยขนาดไหนเดี๋ยวเราจะตกแต่งด้วยนะครับใบมะกรูดหั่นฝอยนะครับพริกซอยแล้วก็ใบโหระพานะครับ ใส่น้ำปลาลงไปครับ เริ่มมี พริกลอยหน้าแล้วนะครับเริ่มมีสีแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะผัดไปให้มันคลุกคลิกนิดนึงนะครับ ไหนลองเอาช้อนมาชิมซินักเรียน
น่าใช้สมุนไพร
ในการชิมนะครับบางคนบอกว่าเอาช้อนตักลงไปเลยนะครับแต่ถ้าอยู่ในแผนกอาหารและโภชนาการของเรานะครับเราจะใช้การตักแบบนี้แล้วก็ชิมนะครับ กลมกล่อมมากครับรสพอดีแล้วนะครับ พอทุกอย่างมันถูกตวงถูก เขาเรียกว่า ตวงมาพอดีแล้วนะครับมันก็จะเลยทุกอย่างก็จะลงตัวนะครับแต่ว่าแล้วแต่บางคนชอบ หวานมากชอบเค็มมากหรือ กลางๆก็สามารถลดส่วนได้และเพิ่มส่วนได้ตามความต้องการตามใจชอบนะครับ ครับเริ่มแตกมาละเริ่มมีสีของพริกลอยมาแล้วนะครับ เอานะครับเสร็จแล้วเราก็จะ พอแค่นี้นะครับผม ครับก็เสร็จแล้วนะครับกับพะแนงหมูนะครับวันนี้ครูแจ็คก็ได้สอนทำแกงพะแนงหมูที่หน้าตาออกมาน่ารับประทานมากนะครับยังไงก็ฝากนะครับเป็นกำลังใจนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเพื่อเป็นการทำคลิปต่อไปครับขอบคุณครับ